ผมว่านี่เป็นเกมผีที่ผมเล่นและน่ากลัวที่สุดในเกม Roblox ในตอนนี้เลยอ่ะ เพราะว่าเราจะได้รับบทบาทเป็นไอ้หนุ่มดวงซวยที่ถูกคนไหนขับรถมาชนจนสูญเสียความทรงจำ แต่ก่อนที่เขาจะสูญเสียความทรงจำนั้น เขาก็ได้นึกขึ้นได้ว่าเขาได้จดไดอารี่และเขียนความลับอะไรบางอย่างไว้ในสมุดเขาจึงต้องกลับมาค้นหาไดอารี่ที่บ้านเก่าที่เคยอยู่แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเจอสิ่งเหนือธรรมชาติบางอย่างแทน
Cutscene มาแล้วเฮ้ยตัวอะไร โอ้อีนี่อีกแล้ ว ตอนอื่นได้ไหมมึงมาตอนอื่นได้ไหม
เกมนี้จะน่ากลัวขนาดไหนและผมจะเล่นจบหรือเปล่านะครับผมก็มาชมกันเลยดีกว่าจ้า
เฮ้ย มาตอนนี้เลยขอร้องครับโอ้คุณอยู่ในอันตราย ไม่ ไปแล้ว ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว โอเค โอ้ เนื้อหามีอยู่ 7,000 เอ้ยไม่ใช่ 7,000 71,897 โอ้โห มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว เอาแล้วไงทุกคนไปถึงเวลาแล้วครับ อะไรขึ้นหน้าจอไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้เกมนี้มีเนื้อหาชัดเจนไฟกระพริบอ่านไม่ทัน ไม่อ่านครับผมระดับผมเนี่ยไม่มีคำว่าอ่านนะ เล่นอย่างเดียว มีภาษาไทยให้อย่างนี้ ถือว่าดีเลย ไป พร้อมครับ ผมพร้อมละ ใครพร้อมจะไปหวัดเสียวด้วยกันก็มาเลยครับมา ผมว่า EP แรกน่าจะไม่จบนะครับทุกคน น่าจะมีต่อ EP 2อู้ยน่ากลัวเนี่ย มันไม่มีแท็บอะไรขึ้นให้เลยอะ โอเคครับทุกคนไป ลุยเลยไหมทำอะไรอะ มืดชี้หายเลย ว้าว ไม่เป็นไรเราไม่กลัวมาเดินไปเลย มันไม่มีปุ่มวิ่งให้วะ อะไรอะอะไรอยู่ด้านหน้า ไปไปไปเดินไปครับทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะว่ากูจะเจอเลยเข้าเกมมา ขอหลับตาก่อน หายไปแล้ว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนอะ ตะกี้ตัวอะไร
What does that mean?
โอ้โห มันอะไรกันแน่
Where is that sound coming from?
เห็นตัวอะไรเฮ้ยยาไอ้เหี้ย <coughs> โอ้ย เจ็บคอ โอ้ย มันหายปิ้งไปเลยทุกคนตะกี้ ใจหายใจคว่ำหมดเลย ผมขอลดเสียง เอ้า
It gets worse every night.
มันกำลังแย่ลงทุกคืน มันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว โอ้ รออะไรเยอะแยะ อยากเล่นนะ อยากเล่น ใช่ปะ เปิดตู้ไม่ได้เหรอ เปิดอะไรได้บ้างอะ เพราะว่าเสียงเกมมันน่าจะดังไปนะ ลดเสียงเกมสักหน่อยดีกว่า โอเคทุกคน ทำการลดเสียงเกมลงละ มาทำการเปิดประตูเข้ามาเลย แหม กลัวอะไร ไม่มีอะไรน่ากลัวเนี่ย โถ่ กลัวอะไรกัน กลัวอะไรกัน มันโดดไม่ได้เหรอ จะผ่าแอะอะไรไอ้ ตกใจง่ายอยู่ ฉันไปไม่ถึงที่นั่น ที่นั่นที่ไหน โอ้ เข้าไม่ได้ เปิดนี้ได้วะ เราต้องมาห้องครัว
What was that? It sounded like it came from upstairs.
อย่า
I better go check it out.
ใครทำอะไรแตกอ่ะ ไม่มี แหมเอ้ย มาห้องครัวมาทำอะไรอ่ะ อ๋อ
I can't go there yet.
มันให้เรามาหาของเปล่า มันเปิดอะไรไม่ได้เลยทุกคน ตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้ครับ ไป ออกไปกัน ปิดประตูกัน เสียวเสียว เสียวเสียว เสียวสันหลัง เสียวสันหลัง อ๋อ ปิดไฟได้ด้วย อ๋อ คือเป้าหมายปัจจุบันตรวจ อับเสียง อับเสียง ตรวจตรงไหนวะ อับเสียงเหรอ <coughs> เหมือนมันจะอยู่ในห้องครัวปะทุกคน ถ้าเป็นที่อับ เฮ้ย ปิดไฟทำไมเล่า เออ นั่นแหละ ไปครับทุกคน ไปกันต่อเลย มันแหลกไหมครับ ในหน้าจอทุกคนมันแหลก ถ้าแหลกก็บอกผมด้วยเด้อ เปิดไม่ได้
I can't go there yet.
ไปไม่ถึงที่นั่นเหรอ ใครเคาะประตูวะ เคาะประตูทำไม ไม่มีคนอยู่ มันไม่มีใครอยู่หรอกนะ รู้ละ ขอหลับตาได้ไหม แบบ โอ้โห แมวเบ้า แมวเบ้า หลับตาเดินไป ห้องกูอยู่ไหน ห้องกูอยู่ไหน ปิดประตู ปิดประตูดิ
A diary.
เหี้ย
Now I remember. The reason I came to my parents' house in the first place. The diary that I usually wrote everything in.
ได้อ่านในที่ฉันเขียนไปในนั้นทุกอย่าง
But I don't remember where I put it. That's why I came here to search for it.
และเพื่อผลที่ฉันมาที่นี่เพื่อค้นหามัน
I thought that maybe I could find it.
<coughs>
I could finally find some answers.
ในที่สุดฉันจะสามารถ
Then the accident occurred and I lost my memory.
หาคำตอบได้ จากนั้นเกิด ขึ้นฉันสูญเสียความทรงจำ
I have to find that diary.
ฉันต้องหาไดอารี่นั้น ค้นหาไดอารี่ อะไรอะ อะไรอะ อย่านะเฮ้ย อย่านะ อย่ามา jump scare กันนะ คนยิ่งตกใจง่ายอยู่ โอ้โห คนยิ่งตกใจง่ายๆอยู่มา jump scare กันก็ แย่เลยเนอะ มึงจะเปิดปิดเปิดปิดทำไมเล่า โอ้โห เปิดประตูมานี่เจอแน่ หลับตาก่อน เสียวไว้เสียว มันเสียวนะทุกคน มันเล่นเกมเนี่ย เดี๋ยวผมนี่ไม่ถูกกับเกมผีอยู่ด้วย แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปมานาน ขอจัดเต็มจัดหนักหน่อยละกะ
I can't go there yet.
ไอ้ตรงนี้ขอไม่มาได้ไหม ขอลงไปด้านล่างดีกว่า
Why is the light still off?
<coughs> ว้าว ว้าว มึงมาทำไม ไม่น่ากลัวหรอก เอาจริง มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะ ผมพูดจริงเถอะ แม่งเกมแบบ
Sophie!
เอ้ย
Was that really you?
น่ากลัวจริงๆเหรอ ไปปิดไฟ เออ มันหายไปไหนอะ ล็อก ชั้นใต้ดิน กูขอเหอะ มึงซื้อรูปดีๆได้ไหมเวลาจะเอามาติดบ้านอะ เออ ซื้อรูปแบบดีๆได้ไหม รูปที่มันสวยๆ ดูสวยงามอล่ามตาอย่างเงี้ย มึงซื้อรูปอะไรมา ชั้นใต้ดินไปทางไหนวะ เดี๋ยวทุกคน ผมขอหาชั้นใต้ดินก่อนครับ เปิดประตูออกไปข้างนอกเหรอ <coughs> ผมเพิ่งเคยเล่นครั้ง เฮ้ย อะไรอ่ะ ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินอยู่ไหน ไปทางไหน นี่ไม่ใช่ มันต้องอะไรนะ เปิดชั้นใต้ดิน เปิดชั้นใต้ดิน อ๋อ ใต้ดิน ใต้ดิน ผมจะเปิดชั้นใต้ดินไงดีวะ มันสั่นอะไรทุกคน มันสั่น มันเป็นอะไรไม่รู้มันดูดิ ตามันมัว เหมือนในเกมมันจะตามัวเปล่า นี่ ไม่ใช่วะ ผมว่าชั้นใต้ดินเนี่ย ต้องเข้าที่ไหนสักที่หนึ่งอะ <coughs> มันเสียเวลากับการหาชั้นใต้ดินนี่แหละ อันนี้ชั้นบน
I can't go there yet.
มันเข้าตรงนั้นไม่ได้ทุกคน ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดิน มันอยู่ตรงไหนวะ มัน ต้องใช้กุญแจประตูนี้ หากุญแจไปชั้นใต้ดิน หากุญแจไปชั้นใต้ดิน ต้องไล่เปิดตู้ปะ ตู้ ภาพมันแต่ละภาพนี่โคตรน่ากลัวเลย เอาดี ยิ่งเป็นคนไม่ถูกกับของพวกนี้ด้วย เปิดตู้ไม่ได้สักตู้เลยอะ ผมว่ามันต้องหาอยู่ชั้นบนนะทุกคน อะไรวะ มันน่าจะต้องหาอยู่ชั้นบนนะ ไอเป็น <coughs> กุญแจไปเปิดไปชั้นใต้ดินอย่างเงี้ย เราน่าจะต้องหาแบบชั้นบน นี่ก็เปิดไม่ได้ ห้องน้ำปะ อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าเอ่ย กุญแจ บุหรี่ ใช่ไหมนะ ตัวมันเตี้ย ตัวมันเตี้ยแล้วมันจะดูยังไงวะ มืดตึกเลย กุญแจ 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 หากุญแจกันครับทุกคน เฮ้ยผมเปิดตู้แค่ฝั่งเดียวนี่หว่า อีกฝั่งหนึ่งผมยังไม่ได้เปิดนี่ ผมว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ นี่ไง นี่ ได้ละ กุญแจ ได้กุญแจละ ได้กุญแจละ เราได้กุญแจมาแล้วนี่ เราไปชั้นใต้ดินกันครับทุกคน ใช่ไหม ใช่ไหม ไปทางนี้ใช่ไหม <coughs> เอาละ เราจะมาเปิดชั้นใต้ดินกัน อือหือ มืดมิดสนิทเลย เฮ้ย
What is going on?
เฮ้ย
Is this really happening or am I going crazy?
เฮ้ย เฮ้ย
This doesn't make any sense.
วิ่งเลย วิ่งเลย เปิดประตู เปิดประตูให้กู เปิดประตู ไม่ ไอ้ไม่อย่างงี้ ไม่ใช่ โอ้ ยังดีที่มีไฟฉายให้ เปิดชั้นใต้ดินแหละ ต้องหากุญแจมาเปิดชั้นใต้ดิน ทุกคนคือแบบตอนเนี้ยมันมืดหมดเลย ผมไม่ค่อยเห็นอะไรเลย ไฟฉายมันก็สว่างเกินเนาะ เอาละ เดี๋ยวเราเดินไปก่อนนะครับ ชิดซ้าย ชิดซ้ายไว้ โอ้ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอ นี่ไง เร็ว ไปไหนวะ โอ้ เซียน เซียน ผมเซียนละ ผมเซียนละ มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยใช่ไหม เปิดห้องของพ่อแม่ <coughs> เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ไป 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 อย่ามาใกล้กู ปิดประตู ขังตัวเอง <chuckles> ไม่ใช่ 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 <coughs> โอ้ย ผมเจ็บคอนิดหน่อยครับทุกคน ขอโทษนะ โอเคครับทุกคน ห้องของพ่อแม่ นี่ไง คัตซีนมาแล้ว อุ้ย ตัวอะไร โอ้ อีนี่อีกแล้ว ตอนอื่นได้ไหม มึงมาตอนอื่นได้ไหม เฮ้ย มาตอนนี้เลย ขอร้องครับ โอ้ อ้าย ใครทักมาอีกเนี่ย <coughs> โอ้ย ตายแล้วทุกคน มีแต่คนทัก ไม่เล่นละ ขอโทษครับทุกคน ไปกันต่อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรตะกี้
My parents' room. I haven't been in this room since their death. I just can't accept the fact that they're really gone.
อย่างแท้จริง
It just doesn't feel real and right.
มันรู้สึก
It feels like they are still in this room with me,
จริงและ ไม่ ถูก รู้สึกเหมือนพวกเขายังอยู่ใน ห้องนี้
watching me.
ค้นหาค้นหาค้นหาห้อง โอ้ยยะตาเบลอทุกคน
Damn! Ugh! My head! It hurts! Sophie, are...
โอ๊ย อ้าย
Oh, my
ไม่นะ
head! Are you
ไม่นะ
in danger?
ไม่ คุณอยู่ในอันตราย ไม่ ตายแล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ออกเลย ไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นแล้ว ไม่อยากเล่นแล้วดูไปดิ ดูไปดิขนลุกหมดแล้ว ตายแล้ว เอาเป็นว่า <coughs> เล่นอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน EP 2นะครับ มันจะไม่เขย่า ไม่นะทุกคน ผมรู้สึกมันเหมือนจะมีอะไรไม่ดีมาอีกแล้วดิ <coughs> เล่นอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าผมมันก็ดึกมากแล้วตอนเนี้ย ก็มาเล่นตอนกลางคืนด้วย น่ากลัวจัดเลย หาอะไรอีกเนี่ย ไม่เปิดแล้วกันตู้เนี่ย เสียวๆ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาเทป เอาเทปไปใส่กัน เทปไปใส่กัน ไม่ใช่ห้องนี้นี่หว่า ไม่ใช่ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้ ตู้ตู้ ใส่เทป จะเสร็จแล้ววันนี้ ย่า ย่า
Possession by a wicked entity is an unusual or an altered state of consciousness and
That's my father's
เสียงพ่อ
associated
voice.
ฉัน
behaviors,
What is going on?
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่
reportedly caused by the control of a human body. The entity, though, hungers for more.
เออ
In these cases, possession is the first step of a demon's plan. It is said that there are those who return to our world,
เอ้ยอย่าทักมา
seeking to resolve
Possessed?
ปีศาจ มีเจ้าของ
unresolved matters from their previous lives.
อะไรอ่ะ
Things get much worse for the host. From the moment of a first contact with a malicious entity, it's already too late. When a demon attaches itself to a human being, it becomes a parasite of sort. If you want to break the link, I'm afraid this isn't a simple matter.
The best way to do that is to obey and help the demon find what it seeks.
<clears throat>
In the first stages of possession, the demon manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind, destroying the sanity of the host.
กราฟิกเกม เด้งไปเด้งมาเลยทุกคน
This is how demons fully exerts its insidious control.
No, this
ไม่ นี่มัน
can't be true.
จะไม่สามารถ เป็นความจริงได้
I'm not possessed.
ฉันไม่ได้ครอบครอง ฉัน
I better go to sleep.
นอนหลับดีกว่า อย่าเลย อย่าบอกให้ฉันเลือกเลย ให้ฉันนอนหลับแบบดีๆดีกว่า ถึงเวลาแล้วทุกคน ฝนตก ฝนเริ่มตกด้วย <coughs> เสียงมันมาแล้ว เสียงมาแล้วทุกคน เสียงมาแล้วครับ เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว
No. No,
ไม่ไม่
please.
อะไรกัน อยู่ไหน จะอยู่ไหนเนี่ย
Where am I? What is this place?
โอเคครับทุกคน ก็เอาเป็นว่า EP แรกจบกันไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยมาต่อ EP 2 ดีกว่า ผมว่าวันนี้ผมไม่ไหวละ พรุ่งนี้ได้ไปทำงานอยู่ด้วย โอเคนะครับผมทุกคน บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกทีหนึ่งนะ บ๊ายบายจ้ะ